สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Summoners War Lost Centuria นะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะมาพาไปดู patch ของวันนี้นะคะ ว่าเขาปรับสมดุลอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็แบบเดี๋ยววันนี้แม่บ้านนะคะ จะพามาดูการจัดทีมใหม่ของแม่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูการไต่แรงถึง สามพัน กันนะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะ ก็โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าไงถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านก็สามารถดูการสมัครสมาชิกได้ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าตรง description box นั่นเอง โอเค เอาถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มี patch อะไรบ้างนะคะ ยังไม่ได้ดูเนาะก็ไปดูแม่บ้านดู patch กันนะคะ ว่ามีการปรับสมดุลตัวอะไรบ้างนะคะ ไปเลยฟิว เอาละค่ะ วันนี้มีการประกาศแจ้งการปรับสมดุลนะคะ ซึ่งเขาได้ประกาศมา สองสาม วันแล้ว แต่ว่าเรามาดูพร้อมกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นั้นก็ได้มีการปรับสมดุล ระดับตำนานนะคะมีด้วยกัน สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ก็มีอาร์เทมิว เกนีเมเดม แร็กดอร์ แล้วก็ราคานนะคะ ซึ่งเอ่ออาร์เทมิวเนี่ยปรับ skill Heavenly Sword นะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงให้ เอช พี ที่ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แกนีเมเดนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะจำชื่อมันยังไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ skill Seal Magic นะคะ ปรับเอ่อความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสในการเผาการเพิ่มขึ้น อ๋อ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นตัวเหมือนแบบ fairy ผู้ชายนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูเกมๆกันอีกรอบหนึ่ง แต่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะคะ ตัว Ragdoll นะคะ ก็จะเป็นเหมือนตัว Dragon Knight นะ ถ้าจะไม่ผิด ความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่บ้านขอเนี่ยอ่านแบบตรงความเปลี่ยนแปลงเลยแล้วกันนะ แล้วก็ราคานะคะ skill Leaf of Beach ก็ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาเอฟเฟกต์ภูมิภูมิเอ่อภูมิคุ้มกันและเพิ่ม Attack อีกนะคะ ตัวระดับฮีโร่นะคะ ก็จะมีตัวลูเชน รู้สึกจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ถ้าจำไม่ผิด skill Amputation Magic นะคะ ความเสียหายลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตัวหลักแม่บ้านเลยโดน nerf ซะแล้ว ก็ฮาวานะคะ ความเสียหายเพิ่มขึ้น World Heal มานะที่ใช้ลดลงนะคะ จาก สี่ เป็น สาม แล้วก็เคเมโน ค่า เอช พี พื้นฐานที่ถูกดูดพลังมาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ชาญ ชาญนี่นึกไม่ออกตัวไหน แต่ว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ความทนทาน เอ๊ะ เอฟเฟกต์ความทนทานเหมือนมันจะน้อยลง แล้วก็แต่ว่าเพิ่มระยะเวลามึนงง เออ ตัวนี้โดนเหมือนจะโดน nerf นะคะ ตัวชาญเนี่ย เพราะว่า เออความทนทานก็ลดลงแถมเอฟเฟกต์ก็ลดลงเหลือแค่หนึ่งวิเอง ต่อไประดับหายากนะคะ มีโอริออน บาเรต้า เทรน แล้วก็ฮาริสเบลนะฮะ โอริออนนี่เอ่อโดน เพิ่ม mana ที่ใช้นะคะความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเอฟเฟกต์มึนงงเหลือแค่หนึ่งวิบาริสต้าตัวหลักแม่บ้านอีกแล้ว ตัวนี้ตัวตัวจอมเผานะคะ ความเสียหายพื้นฐานลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเสียหายจาก damage ต่อเนื่องยังเท่าเดิมนะคะ แล้วก็เทรนนะคะ ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช Bell ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์ประทับตาจากระดับหนึ่งเป็นระดับสองนะคะ ตัวธรรมดามีโคนามิยะกับราคูนี่นะ โคนามิยะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นน้องนกปะ อืม ไม่แน่ใจ เอช พี ที่ฟื้นฟูลดลงนะคะ แล้วก็ราคูนี่ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ของโคนามิยะเนี่ยเขาบอกเป็นหิน skill นะคะ ก็เอ่อน่าจะไป nerf ตรงหิน skill นะจ๊ะ แล้วก็ปรับสมดุลคาถา summoner บางชนิดด้วยนะคะ ก็มีคาถา Giant Warrior mana ที่ใช้เพิ่มขึ้น เอ่อ ระยะเวลาเอฟเฟกต์ลดลงนะคะ เหลือแค่ เก้าจุดสอง ถึง สิบสอง วินาที แล้วก็ skill Transfer mana ที่ใช้เพิ่มขึ้นเป็น สอง ความเสียหายพื้นฐานลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Reflection Shield mana ที่ใช้เหลือ สอง แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะคะ Rex เอ่อ Rex Devotion mana ที่ใช้เพิ่มเป็น สอง แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีปรับปรุงค่าสถานะแรกเริ่มของ monster บางตัวนะคะ ก็มีแร็กดอลระดับตำนาน เอ่อ ปรับค่าพื้นฐานขึ้นนะคะ เอ่อ ส่วนระดับหายากมีมิเคเน่นะคะ ปรับค่าพื้นฐานลดลง แล้วก็ฮาเรลเบลก็ปรับลดลงนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่บ้าน เดี๋ยวไปดูแม่บ้านจัดตัวละครนะคะ เพราะแม่บ้านต้องจัดทีมใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวหลักๆที่แม่บ้านใช้เนี่ยเหมือนจะโดน nerf ไปหลายตัว ก็เดี๋ยวต้องจัดทีมกันใหม่ แล้วเดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะไปไต่ rank นะคะ ให้ถึง สามพัน ซึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่บ้านกันด้วยนะคะ ไป เราไปดูแม่บ้านจัดทีมกันดีกว่านะคะ พร้อมมาดูวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะคะ ใครจะจัดตามแม่บ้านหรือไม่ไม่จัดตามก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ โอเคค่ะ ได้เวลาจัดทีมใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เราต้องมาวิเคราะห์ แม่บ้านจะต้องเอาบาริสต้าออก แล้วก็นี่ออกนะคะ <laughs> เพราะว่าโดน nerf ไปแล้วเหมือนแร็กดอจะดีขึ้น ซึ่งแม่บ้านแร็กดอของแม่บ้านก็เลเวลแปดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอามาไว้ตรงนี้ละกัน ผมว่าก็ค่อนข้างจะถึกอยู่ แล้วก็เหมือนเขาจะ buff อันนี้ขึ้นมาใช่ไหม เหมือนจะ buff ให้นางตีแรงขึ้นนะฮาวาค่ะจำชื่อไม่ผิดนะคะทุกคน อ่า ทีนี้ skill นี้ก็เหมือนจะโดน nerf ด้วยนะจ๊ะ อืม ใช้อะไรดีอะคิดยากจัง แต่ว่าตัวนี้ก็เหมือนจะดีขึ้น ถ้างั้นตัวหลักๆของแม่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอคิดก่อน อ่า แล้วเมื่อกี้เขาบอกตัวเชน ตัวเชนนี่มันตัวอะไรอะแม่บ้านจำชื่อไม่ได้ เออ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะเบิร์น buff เพิ่มนะ น่าเอามาใช้เหมือนกัน เออ หรือจะเอาตัวนี้มาแทนบาริสต้าดี อืม ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ใส่รูนอะไรให้ดี ใส่รูนตีแรงละกันเนาะ มันใช้มานาเท่าไหร่เนี่ย ใช้ห้าหรอ ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ใส่ลดมานาหรือยังไงดี อืม เดี๋ยวใส่ลดมานาไปก่อนละกันเนาะ <coughs> ก็ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด แม่บ้านขอใส่ลดมานาละกันนะคะ โอเค เอาอันไหนให้ดี นี่คีเรคีดาเมจนี่แม่แท็ก อันนี้ละกัน โอเค ก็ตีบวกสักนิดนึง ไม่ออกสีม่วงให้เราเลยอะ <laughs> แบบว่าหมายถึงแบบมันยังไม่ค่อยมีสีม่วงให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าลองเอาดูเดย์มาใส่นะแม่บ้าน อันนี้เอาไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ เออเอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ไว้ตรงนี้ถูกแล้ว แล้วเราเอาพี่ดูมไปไว้ข้างหลัง ประมาณนี้ อันนี้ก็ อืม ลองใส่ไปก่อน โอเค ทีนี้จะไปดูเรื่องคาถานะคะ คาถาเอาอะไรดีอะ คิดไม่ออก โล่สะท้อนนี่ก็ดีนะ เมื่อกี้เขามีอันนี้ใช่ไหม นักรบข้างที่ปรับขึ้นมา แต่ว่าทานเฟอร์เนี่ยเหมือนจะโดน nerf ลงนะ อืม เอา transfer ออกแล้วเอาอะไรใส่ดีอะคิดยากจัง <laughs> เออ เอาอันนี้ละกัน ลองใส่โล่ดูละกันทุกคน แล้วก็ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่นะ อ่ะ ไป เราไปลองกันนะคะ วันนี้จะถึง สามพัน ไหมคลิปนี้นะ แม่บ้านจัดทีมไปประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็เออเดี๋ยวแม่บ้านเช็ครูนก่อน ตัวอื่นก็ได้นะ เพราะว่าถ้าแบบเราเอาตัวน้อยเวลน้อยๆมาก็บางทีโหคนนี้มีหิน skill ม่วงของตัวนี้ด้วยอะโหจังโอเค แต่เบอร์กด skill ผิดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคน โดนเปิดด้วยเออน้องกิฟฟอนนะฮะฟาดไปหนึ่งทีรอดูก่อนว่าเขาจะใช้อะไรต่อพี่หมีเคาน์เตอร์อุ้ยนิดเดียวจะตายอยู่แล้ว แต่ก็ตายอยู่ดี โดน <coughs> ขออภัยด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้มันตีติดครินะเนี่ย เรียบร้อย โอ้ยมันใส่โล่ เดี๋ยวแม่บ้านฮิวก่อน โดน โอเคได้เวลา บัฟ ลุ้นน่ะ ตานี้ค่อนข้างลุ้นเลยนะเนี่ย แอบสู้ยากพอสมควร อุ้ย เออ ลาก่อนเจ้าน้องจิ้งจอก เอ้า มันบัฟ มันเอาอะไรย้ายมา อะไรของมันนะน่ะ ไปเลยดูม ตีแรงนะตัวเนี้ยแต่เสียอย่างเดียวคือมันสุ่มไง ต้องลุ้นกันแล้วล่ะ เอาไปอีกดอกนึง บายบาย เย่ตานี้ชนะนะคะทุกคน รอบนี้เจอคนอเมริกา เราจะถึง สองพันแปดร้อย ไหม มันก็จะขึ้นขึ้นลงลง ตัวบาเรสต้าก็ผิดก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่า damage มันลดลงก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนเขาชอบใช้กิฟฟอนกันเนาะ อ้าว ติดบึนพอดีเลยจ้า ดูซิตีแรงขึ้นแค่ไหน โอเค มี attack เหมือนกันจ้า โอ้ยเล่นทีก็ลุ้นทีทุกคน โอ้ โอ้เชื่อแล้วที่วัน buff แร็กดอมมาถือว่าแรงมากเลยนะเนี่ย ปกติมันไม่น่าจะตีแรงขนาดนี้ ถ้าเกิดฝั่งนู้นมีตัวนี้เหมือนกันนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ไปเลยดูมเด แต่ตัวนี้เหมือนมันตีเบาไงก็ไม่รู้ ฉันใส่มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาดูมเดย์ออกแล้วเอาแซ่ใส่ดีกว่าค่ะ รู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย มันก็ช่วยสตันนะ แต่แบบไม่รู้สิ หรือทุกคนคิดว่าไง ใครมีความคิดเห็นบ้าง เอาสะกด skill ไปตอนมันไอ้นี่พอดีเลย ไปเลย อุ้ยโดน stun อืม skill ก่อน skill ก่อนที่มันจะไอ้นี่ ขอสักทีนึงก่อนที่ฉันจะตาย เรียบร้อย โอ้ยตัวไอตัวจ็อกโก้หญิงเนี่ยก็ตีแรง มันนั้นใช้โล่สะท้อนไง ไม่รู้จะอยู่ชีวิตได้นานแค่ไหนเหมือนกันเนี่ย ดูมเดย์จะช่วย เอ้า โอ้ยมันสัตว์ไอ้นี่พอดีเลยสตัน โอ้ ตอนนี้น่าจะแพ้นะทุกคน จังหวะไม่ดีเลย นิดเดียวแท้ๆเลยอะโดนเขาสตันก่อน แต่ว่าบ้านรู้สึกว่าดูมเดย์ไม่ค่อยช่วยแม่บ้านหรือแม่บ้านเอาดูมเดย์ออกดีกว่า โอเคแม่บ้านปล่อยเลยนะคะ <laughs> เพราะว่ายังไงก็แพ้แน่นอน ปรับทีมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าชาญมันก็ยังไงดีมันไม่ค่อยโผล่มาให้แม่บ้านใช้เลย <laughs> เออเปลี่ยนลองเปลี่ยนอีกรอบไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องหาคนคนหาทีมที่ลงตัวต่อไปนะคะ รอบนี้เจอคนไทยด้วยแต่ว่า เออมันก็อาจจะมีที่จะว่าไงดี มันไม่มีทีมไหนดีที่สุดหรอกเนาะเพราะบางทีเราก็อาจจะเจอตัวแพ้ทาง หรือว่าบางทีการ์ดมันไม่มาแบบเขามีการ์ดหาแก้ทางแม่บ้านหมดเลยอะไรเงี้ยบางทีการ์ดของแม่บ้านก็แบบมีแก้ทางแต่มันไม่มาไม่รู้จะทำยังไงอะทุกคน
Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe.
เออ บางทีอาจจะเงียบๆหน่อยนะใช้สมาธิแต่จะพยายามไม่
We're running in the jungle of love.
เงียบนะ จะพยายามพูด สักทีหนึ่ง ชั่ว ทำไมบาง ตัวก็โดนเบาบางตัวก็โดนแรง
Jungle of love.
น่างงเนาะ
We're running in the jungle of love.
แถวหน้าต้องมีคนตายมั่งแหละ ลาก่อน บาย
Oh, I got a premonition, I'm dreaming you and I.
เออฮาวาดำเนี่ยเหมาะกับทีมแม่บ้านสุดแหละ อย่างน้อยก็มาช่วย
All the darkest fears are coming outside.
ได้ระดับหนึ่งนะคะ
We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything.
ไอตัวเนี้ยจริงๆไม่รู้เอามาทำไมอ่ะ ใช้แล้วบางทีมันมันไม่ช่วยอ่ะ มันทำให้แบบ เอช พี มันไม่เพิ่มเลยปะ บางทีก็เหมือนจะดีแต่แม่บ้านไม่รู้ส่วนตัวแม่บ้านไม่ค่อยโอเคนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ช่วยทีมจริงๆอ่ะ
And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, baby. We're running in the jungle of love.
ขึ้นขึ้นลงลงได้อีกรอบหนึ่งทุกคน <laughs> รอบสุดท้ายแล้วจ้า ก็ถ้าขึ้นไปถึง สองพันแปดร้อย ได้ก็ดี ถ้าขึ้นไม่ถึงก็ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคน ปวดหัว
Jungle of love.
โอ้ย เจอทีโหดอีกแล้ว ทำไมเหมือนแบบสลับอะเนาะ เดี๋ยวเจอโหด เดี๋ยวไม่โหด เจอโหด เดี๋ยวไม่โหด บอกไม่ถูก
We're running in the jungle of love.
อยากมีหิน skill ม่วงกับเขาบ้างจัง แต่เปิดไม่เคยได้อะไรได้แต่สีเขียว บางทีก็ได้สีเขียวแล้วก็ได้ของตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ แบบที่ไม่ได้เล่นน่ะ
Races, we got this melody, and you can trust me, baby, we got
คือเอาตัวที่เล่นดิทุกคนมันให้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้
And when you need to cry, I'll be by your side. Call me
อีหมีโดนสตันไปแล้วค่ะ
someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are.
งั้นน่าจะไม่ตายหรอก แต่อย่างน้อยก็ทำ damage นิดนึง
Call me whenever
ตัวโจ๊กเกอร์หญิงจริงๆก็ไม่ค่อยชอบเลยนะ
in the jungle of love.
แก้สถานะก่อนละกัน เราจะประมาทไม่ได้ โอเค
We're running in the jungle of love.
ขอก่อน ขอก่อน เออ ลาก่อน เกลียดมากเลยไอ้ไร้เทียมทานอันเนี้ย ปรับก็แล้วกัน เพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ ตีก็ไม่มี damage
Got a premonition, I'm dreaming you and I.
หมดแล้ว โดน ทันไหม
Million races, we got this
อุ้ยนิดเดียวเองอะ
You can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone.
เอาสักทีนึง
And when you need to cry, I'll be by your
ฮิวดีกว่า
side.
แต่ไม่รู้จะทันเปล่านะ
Someone, babe.
แต่ก็น่าจะต้องฮิว โอ้แปลง damage อืม
You wherever you
งั้น อุ้ย โอ้ย ไม่ทัน โอเค โอเค ไม่ทัน เนี่ย มันลุ้นตรงนี้แหละ
someone, babe. We're running in the jungle of love.
บับแกจ้า ขอตีก่อน ขอตีก่อนถูกสตัน ไม่ติด <laughs> มีคนไม่ติด โอ้ยลุ้นนะเนี่ย ตอนนี้แอบลุ้นนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะแพ้หรือจะชนะก็ได้
We got a million races, we got this melody.
แต่ว่าฉันมีแก้บัฟจ้า ฉันก็จะแก้นะฮะ
Whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your
<laughs> โดนจนได้
side. Someone, babe.
ไม่เป็นไร
And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss
ดีนะยังไม่ได้กดใช้ตัวนั้น
and I'm gonna miss you. I will never lie. Call me whenever you need someone, babe.
มาหายจะกลัวตัวเราจัดเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ส่งตัวแจ้ไปละกัน ทำไมมา skill รัวจังเลย skill รัวเกินไปเร็ว ตอนนี้เราไม่สามารถกดน้องยูนิคอร์นได้นะคะ ไม่งั้นจะโดนทั้งแถวก็เสี่ยงเกินไป แต่ก็ต้องลุ้นอีกอ่ะ โอ้ย จะทันไหม ไม่ทัน โดน stun ก่อน โดน stun ก่อนแน่เลย โอ้ย รอไม่ทันน่ะ เออ ใช้ skill ก็โดนอีก เออลืม เรียบร้อย นิดเดียวเองอ่ะ เสียดายอ่ะ คือแบบนิดเดียวจริงๆ โดนไอ้นี่ stun รัวๆเลย เนี่ยทำไมทีตอนแม่บ้านเอาตัวมายืมไม่เห็นจะมี skill มาให้ใช้อย่างนี้มั่งเลย หรือบางทีก็โดนแบบสวนก่อนอะไรอย่างเงี้ย เอาอะไรอีกตาหนึ่ง ไม่ถึงสองพันแปดสักทีค่ะทุกคน ตาสุดท้ายแล้วนะ
Feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever
แอบปวดหัวตุบๆ โอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ
from a thousand
ระทึกมาก
kiss you wherever you are.
Gonna miss you, I will never lie.
ทำไมคนนี้เขาเวลเจ็ดทุกตัวเลย
Babe.
แต่ก็ประมาทไม่ได้อยู่ดีนะคะ คิดไปเองหรือว่าพี่หมีมันไม่ถึกแล้วเนี่ยฮะ ถึกเหมือนพี่หมีไม่ค่อย
Jungle of love.
ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยตอนเนี้ย เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนตัวยืนนะฮะ แต่ยังไม่รู้จะเอาตัวไหนมายืนอะเอาจริงๆ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แต่อย่างน้อยก็ยังได้วะ
I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are.
โอ้ อีกนิดเดียวเองอ่ะ เหลืออีกนิดนึง
Never lie. Call me whenever you need someone, babe.
เอ๊ะ ไอไลท์เทียมทานนี่สงสัยต้องเอามาใช้มั่งแล้วมั้งเนี่ย เห็นมีกันทุกบ้านเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่แม่บ้านจะชอบแพ้อันเนี้ย หมดแล้ว
Of love.
ทันไหม เออ
Running in the jungle of love.
โอ้ย ชนะได้อย่างเฉียดฉิว นึกว่าจะแพ้แล้วซะนี่เนี่ย เออ หมดแล้วค่ะ <laughs> ขึ้นไปไม่ถึง สองพันแปด ว่าไงแสบ
I'm dreaming you and I.
โอเค
Darkest
เออ เหนื่อย โอเคค่ะ ถ้าไงทุกคน เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก พยายามจะไต่ขึ้นไปให้ถึง สองพันแปด แต่ไม่ถึงสักทีนะคะ ก็ทีมแม่บ้านเองก็ยังแบบไม่ค่อยจะว่าดีก็ไม่เชิง จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าบางตัวมันมันยังกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะ มันบางตัวก็เวลแปดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันยังไม่สุดด้วยเนาะ แล้วก็บางตัวก็ไม่มีหิน skill ด้วยนะคะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ happy กับการเล่น Summoners War Lost Centuria นะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย